ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องรัศมีไทศรีสะเกษนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโครงการปลูกต้นไม้นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนยางนะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสดีนะครับ ได้มาร่วมปลูกต้นไม้อยู่หนองอีเลิงนะครับ หนองอีเลิง อยู่เขตตำบลโพนยาง หมู่ที่ 1 นะครับ บ้านโพนยาง หมู่ที่ 1 ตำบลโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในโครงการของ 12 สิงหานะครับ ได้ปลูกต้นไม้ มื้อนี้มีพี่น้องมาหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นท่านผู้นำ ทั้งท่านสมาชิก อบต. นะครับ แล้วก็มีผู้นำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาร่วมหลายครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ เชิญครับ
ปลูกใหม่จักกงหนึ่งงามๆ นะ
บรรยากาศโครงการปลูกต้นไม้ขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง วันที่ 12 สิงหา นะครับ ก่อนมื้อหนึ่ง ก็เป็นโครงการทางองค์การเพิ่นได้จัดขึ้น ก็เป็นบรรยากาศที่มีคนมาร่วมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กดแล้วบ่นี่
บ่เป็นหยังครับ
มาที่ละ โอ้ เจ้าอันนี้ ช่อง
รัศมีไทศรีสะเกษ
เขาปลูก แต่ว่าปลูกบ่เหยียบไว้ มันเป็นหยัง บ่ยังเด้
ไปแล้ว เจ้าตาได้ยังไปกันเนี่ย เขาบอก
โอ้ย ไงล่ะ ไหนเบิ่งว่าล่ะ ถ่ายไว้
เอาล่ะ
ฮะ
บ่ทันได้เบิ่งเลย
เว้ย
มันเข้าบ่เป็น เล่นบ่เป็น
ไอ้โทรศัพท์ประมาณนี้มั้ง
เออ สัตว์คือนะ อยู่นี่
มื้อนี้วันที่
รัศมีไทยคือบ่ถ่ายรูป
11 วันที่ 11 สิงหา
เอ้ย
ครับ มีโอกาส
ได้มา อย่าถ่ายซื่อๆ แม่เว้านำ
ปลูกต้นไม้นะครับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยางนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมอยู่หนองอีเลิงเนาะ หม่องนี้เนาะ หม่องนี้คือหม่องหนองอีเลิง ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็มีหลายหลายอย่างนะครับ มีต้นสัก ต้นยางนา แล้วก็ไม้พะยูง
เห็ดปวก
แล้วก็มีหยังอีกเนี่ยเนาะ ไม้
นี่นาเดี๋ยวเจ้าของช่องนี่ละ
ตามที่ผมเห็นก็คือมีไม้หยัง ไม้ดำๆ นะ ไม้มะเกือเนาะ ครับ สวัสดีครับ
เกลือต้นไม้พะยอม
บ่ อันนี้เว้าถึงว่า
ในอำเภอถาม
มีมะเกือ
มีเกลือ ดาบพี่ไส้มาเองครับ ดาบพี่ไส้มาเอง บ่ต้องหนักใจครับ
ร่วม
ใส่มาอยู่บ่
ปลูกต้นไม้
ครับ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
เดี๋ยวมาทักก่อน
ในวันที่ 12 สิงหานะครับ ในมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาร่วม คาดว่าน่าจะเป็นเลยล่ะนะครับ
เป็น
เป็นแน่นอน
เออ รักษาไว้ให้ได้ อย่าให้มันตาย
ต้นเดียวขอให้เป็นเนาะ แม่น เออ อย่าปลูกหลาย กะว่าเอาผู้ละต้น แต่ว่าขอให้เป็น
ให้เป็นหมดนี้
เออ
หมดนี้เลย
ผู้ละต้นก็คือเป็นผู้ละต้นนั่นล่ะ
แต่ว่าทาง อบต. ต้อง
เออ
ให้เจ้าหน้าที่มารักษาเรื่อยๆ มาเบิ่งเรื่อยๆ
นี่หนูก็บ่ทันได้ลูก
เออ มาถ่าย มาถ่าย ถ่าย เดี๋ยวสิเอาลงยูทูบเด้อ
เออ นี่
เอาลงยูทูบ
ปลูกต้นไม้
ฟังนั่นคือบ่ได้ปลูก
ต้นไม้วัน
มันบ่ทันอันนี้เนาะ
จะได้โตไวๆ โอ้ย ไฟแช็ก
เห็ดละโงก
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องรัศมีเด้อครับ ผู้ที่ติดตามครับช่องรัศมี
ตัวนี้ไม้พะยูง น่าจะว่า
เอ๊ะ แต่ว่า
ตัวนี้ไม้พะยอม
แค่ร้านอาหารได้บ่วะ
ไม้พะยอมสิ
เออ คือเลย สถานที่ท่องเที่ยว
เอ้ย ดอกมันหอมเด้อ ไม้พะยอม
แต่ว่าอันแห้งนะ พอเฮ็ดแห้งอะเด้
โอ้ย เสนอตั้งแต่
เจ็ดลุยเบิดแล้วบ่
ปริวาสกรรมบ้านหนองแคน จืดหมดแล้ว
โอ้
บ่เห็นเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อ จะสิเหมือนเวลาแล้วนี่
เออ
มันสิได้ขึ้นแทนเพิ่นแน่ก็บ่ได้ขึ้นปีนี้
อยากจะได้ขึ้นนำบ่เนาะ
เออ ขึ้นเรือแทนบ่ เออ
สุดยอดสุดยอดเป็นแน่นอนเป็นแน่นอน
เป็นละ บ่เป็นก็มาสอมมาสอมเด้อพวกกัน
ต้นจาน
เหยียบบ่ละสนเหยียบไว้บ่ล่ะ
เนี่ยดอกจาน
เป็นหลัก
ริมทาง
โอ้อันนี้จานที่เป็นดอกนะบ่
เดี๋ยวผมดอกจาน
คือบ่ปลูกทางพุ่นดอกจาน
บ่ใช่คนนี่ละ
มะเกลือ มะเกลือเป็นไม้ที่มีราคาแพงคือกันเด้อยู่ในกลุ่มไม้ที่มีราคาแพงเนี่ย บรรยากาศ
ใส่ถุงป้องกันไว้นี่จะโดดออก
โครงการปลูกต้นไม้ ขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง ในวันที่ 11 สิงหาคม 2565 บรรยากาศ อยู่ที่หนองอีเลิง ครับ ก็มี สมาชิกอบตมี ผู้นำชุมชนใน มีเจ้าหน้าที่ ใน ตำบลโพนยางนะครับมาร่วมปลูกต้นไม้ ก็ หลายต้น
มันไม่ทันนี่ไม่ทัน
โอ้มีใบออกมาเขาก็แจกเขาถือใบอยู่นะ
บรรยากาศ นะครับ
หน่วยหลายเลยพอตัดไว้ นี่นะครับ เดี๋ยวออกได้คือมื้อนี้เราคนหลาย
สุกแล้วบ่
แล้วสุกออกสุกออกโอ้ย